สวัสดีครับกลับเข้าสู่ช่วงห้องเรียนออนแอร์นะครับในวิชาสังคมศึกษากับอาจารย์กนกจันทรานะครับอ่ามา
นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีคร
สวัสดีครับอืมอ่ะเจอกันอีกแล้วนะอ่ะทักทายทางบ้านด้วยนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของสังคมวิทยานะครับอ่ะมาดีกว่า
ับ
วันนี้เรื่องชิวเรื่องชิวแต่สนุกดีนะอ่ะเรื่องแรกเลยต้องรู้จักคำคำนี้ก่อนคือคำว่าชึบคำว่าสัตว์ครับผมโอ้โหคำน่ากลัวมากอ่ะคำนี้ครับอ่ะนิดนึงในทางสังคมวิทยาก็แบ่งสัตว์ในโลกเป็นสองเวอร์ชันนะขอปากกาแป๊บนะสีมาพร้อมอ่ะเราสามารถแบ่งสัตว์เป็นสองเวอร์ชันคือสัตว์โลกกับสัตว์สังคมครับคำถามคือ
สัตว์
ตัวไหนอยู่ตัวเดียวได้
สัตว์โลก
สัตว์โลก
ใช่สัตว์สังคมอยู่ตัวเดียวได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ก็มาสังคมอ่ะ
ไม่ได้ต้องอยู่ร่วมกันใช่ไหมอ่าเพราะชื่อก็บอกว่าเป็นสัตว์สังคมใช่ไหมเราเป็นสัตว์อะไรครับ
สัตว์สังคม
สังคม
เริ่มไม่มั่นใจแล้วตอบช้าตอบช้าไม่ชัวร์ใช่ไหมอ่ะสัตว์โลกกับสัตว์สังคมนะอ่ะดูต่อสัตว์สังคมเนี่ยต้องอยู่ร่วมกันพออยู่ร่วมกันปุ๊บจะมีการติดต่อกันการติดต่อกันจะมีศัพท์สวยๆว่าการติดต่อนะว่าการกระทำกันระหว่างสังคมชื่อน่ากลัวมากเลย การกระทำกัน ระหว่างระหว่างสังคม ต้องจดยากจังเลยระหว่างสังคมนี่ มันเป็นศัพท์เทคนิคนะครับความยากของสังคมวิทยาคือใช้ศัพท์ ศัพท์สูงศัพท์เทคนิคเราต้องแปลเป็นศัพท์ที่เราเข้าใจก่อนสังคมจะติดต่อกันครับ จะมีการแบ่งงานกันใช่ไหมเป็นแบบดูแลรังดูแลนางพญาใช่ไหมเป็นเป็นอาชีพต่างๆอ่ะแล้วก็ต่างตัวต่างนิสัยอาจจะทะเลาะกันได้ก็ต้องมีการจัด
จัดระเบียบ
ระเบียบของสังคมนั่นเองฉะนั้นสัตว์สังคมจะมีสามอย่างถามตัวไหนสำคัญสุด
จัดระเบียบ
ติดต่อ
จัดระเบียบ
ติดต่อ
นี่ต้องเป็นอะไร
ติดต่อ
ติดต่อถูกไหมต้องไปติดต่อเพราะว่าตัวนี้คือ
สั่ง
ความความคำว่าสังคมคือต้องมีการ connection กันพอนึกออกใช่ไหมอืมคราวนี้สัตว์สังคมแบ่งเป็นสองอย่างคือสัตว์สังคมที่เป็นสังคมสัตว์กับสังคมที่เป็นมนุษย์ส่วนเราเนี่ยจะเป็นอีกอีกเวอร์ชันหนึ่งนะคำถามคือเรามีอะไรใหญ่กว่าสัตว์
ต้องพูดคุยกัน สความคิดสมอง
สมอง
สมองใช่เรามีสมองใหญ่กว่าสัตว์นั้นเมื่อเรามีสมองใหญ่กว่าสัตว์เราจึงมีความสามารถในการคิดสร้างแล้วก็อะไรสอนสร้างครับมนุษย์สร้างอะไรที่
สอง
สร้าง
สัตว์สร้างไม่ได้
สร้างตึก
วัฒนธรรม
ตึกนั่นแหละคือคำว่า
วัฒนธรรม
วัฒนธรรม
ใช่ครับสร้างคือคำว่าวัฒนธรรมเพราะคำว่าวัฒนธรรมแปลว่า สิ่งที่มนุษย์สร้าง
สิ่งที่มนุษย์สร้าง
สร้าง
ขึ้น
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 อ้าวแล้วสัตว์จะสร้างได้ไหมไม่ได้เพราะว่าความหมายมันบอกแล้วว่าคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นสอนสอนสอนมนุษย์สอนกัน
ไม่ได้ สร้างขึ้น
นี่ไง
ได้นะเนี่ย
นี่ไง
เราเป็นมนุษย์ใช่ไหม ไม่มั่นใจอีกแล้วเออเวลาเขาเวลาเขาสอนเวลาเขาฝึกสัตว์ในสวนสัตว์อะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทางสังคมวิทยาไม่เรียกว่าไม่เรียกว่าสอนนะเขากำลังฝึกโดยใช้วิธีการดึงเขาเรียกว่าดึงสัญชาตญาณเช่นเวลาเราพอมันนำท่าได้เนี่ยมันเขาจะทำอะไรให้อะไร
ให้อาหาร
ให้อาหาร
ให้อาหารใช่ไหมโยนปุ๊บมันก็กินเลยใช่ไหมอ่าอย่างเงี้ยมันก็จะเรียนรู้ว่าอ๋อนี่คืออย่างนี้มันจะได้อาหารใช่ไหมดึงสัญชาตญาณการกินออกมาพอนึกออกนะคำว่าสอนมีศัพท์สวยๆว่าต้องจดแล้วว่า
อาหาร
ขัดเกลา
ขัดเกลา ขัดเกลาใช่ขัดได้คมเลยขัดเกลาทางอะไร
สังคม
ทางสังคมใช่ไหมขัดเกลาทางสังคมนั่นเองสรุปแล้วเรามีสมองใหญ่กว่าเราจึงมี
สังคม
สร้าง
ความสามารถในการคิด
คิด
สร้างสร้างอะไรนะ
สร้างวัฒนธรรม
วัฒนธรรมสอนเรียกว่าอะไรนะ
ขัดเกลา
ขัดเกลาทางสังคมใช่ไหมอ่า
ขัดเกลา
ลบอ่าคราวนี้มาดูต่อครับ มารู้จักคำว่าสังคมหน่อยสังคมถึง อ่ะสังคมคืออะไรพูดมาตั้งนานสังคมศึกษา เรียนมาก็อย่างยากใช่ไหมดูซิว่ามันแปลว่าอะไรนะมันรู้จักกับมันหน่อยนะเขาบอกว่าคำว่าสังคมแปลว่าการรวมกันของประชากรมากกว่าสอง หนึ่งคนได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
เออมันมองคนคุยกับต้นไม้สวัสดีใช่ไหมอยู่ในพื้นที่เดียวกัน หยุดมีการติดต่อกันก็คือมีการกระทำกันระหว่างสังคมมีวัฒนธรรมก็คือมีสไตล์มีวิถีการชีวิตและก็มีการจัดระเบียบนี่สังคมต้องมีห้าตัวนี้นะทั้งหมดนี่ห้าตัวใช่ไหมนี่คือองค์ประกอบของสังคมนะคราวนี้เนี่ยมนุษย์รวมเป็นสังคมเพื่ออะไรเพื่อสิ่งนี้เพราะเราอยู่คนเดียวเราทำไม่ได้เราไม่รอดใช่ไหมเราเกิดมาเนี่ยเราก็ต้องอยู่กับพ่อแม่แล้วใช่ไหมเกิดมากินนมแม่ได้ยัง
ได้แล้ว
คลอด เอาใช่เราต้อง <laughs> ใช่ใช่แล้วแม่ต้องอุ้มมาให้กินไหม
ต้อง
คือต้องแบบคลอดปุ๊บเดินมาสองสามแล้วแบบมากระโดดดูดนมก็ไม่
ต้อง
ไม่ได้
ได้ใช่ไหมนั่นคือต้องแม่อุ้มเข้ามาถูกไหมครับอย่างเนี้ยมันต้องคือต้องต้องมีการพึ่งพากันตั้งแต่เริ่มต้นของชีวิตเรามีทารกแบบระยะการเป็นทารกเรายาวนานมากเราต้องการสี่อย่างครับชีวภาพกายภาพจิตใจสังคมเริ่ม ชีวภาพแปลว่าจำเป็นต่อชีวิต เช่นอะไร ขาดไม่ได้เลยสี่อย่างก็เรียกว่าอะไร
ปัจจัยสี่
อากาศ
<laughs> ปัจจัยสี่ ปัจจัยสี่มีอะไรบ้าง
ยา
อาหาร
อ่ะ
อาหาร
ที่เสื้อผ้า
เครื่องนุ่งห่ม
ที่อยู่
ยารักษา
ยา
อาศัย
โรค
ยารักษาโรค
ที่อยู่อาศัย
ที่อยู่อาศัยสี่อย่างใช่ไหมอย่างเงี้ยจำเป็นต่อชีวิตกายภาพคืออะไรคือเครื่องใช้เครื่องมือเครื่องใช้ จิตใจ ทุกคนมนุษย์ทุกคนต้องการอะไรด้านจิตใจ
ความรัก
ความรักเออเสียงแบบความรักความรักก็จะมาคู่กับความ ความรักก็จะคู่กับความ
ผิดหวัง
อ้าวหนูเอา <laughs> แต่นะรักอะไรเป็นสิ่งที่เราต้องการนะครับโอเคป่ะ ความรักก็ความอบอุ่นเงี้ยอบอุ่นคือหนูอยู่คนเดียวหนูจะได้ความรักและความอบอุ่นไหม
ความสมหวัง ไม่ได้
อบอุ่นจะได้ไหม
ไม่
ไม่ได้
ร้อนมากเลยอบอุ่น
อบอุ่นได้ครับผมผ่าน
<laughs> ว่าเดี๋ยวนี้ต้นไม้เธออบอุ่นกันนะเลยก็ไม่ใช่สุดท้ายสังคมสังคม เราต้องการอะไรจากสังคมห้ามตอบเกรดสี่นะครับ เราต้องการอะไรจากสังคม ต้องรับการยอมรับใช่ไหมคำชมสรรเสริญอยู่คนเดียวได้รับการยอมรับแค่ตัวเองแต่ถ้าจากสังคมจะได้ไหม เดินที่ต้นไม้เธอเธอชมฉันหน่อยสิออกแนวตึงๆนิดนึงนะต่อไปซึ่งคราวนี้คำนี้ต้องรู้จักเลยอ่ะคำนี้แหละเรื่องใหญ่แล้วโครงสร้างทางสังคมครับเขาบอกว่าสังคมเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันคนทุกคนมีความสัมพันธ์กันเราเรียกศัพท์นี้ว่าโครงสร้างทางสังคมสังคมจะเป็นสังคมได้ต้องมีองค์ประกอบสามอย่างหนึ่งมีคนถูกไหม ไม่มีคนก็ไม่ใช่สังคมถูกไหม น่ากลัวนะหลอนๆนะไม่มีคนเนี่ยนะอันที่สองคือต้องมีกฎกฎเติม S กฎหลายข้อ
กฎเยอะมาก
เออเพราะเราชีวิตเราเจอกฎข้อเดียวไหม
ไม่
ไม่กฎหลายข้อมากที่เกี่ยวกับเราใช่ไหมอยู่บ้านมีกฎอะไร
ไม่ใช่ กฎของ
บ้าน
กฎที่บ้านกฎพ่อแม่กฎการเรียกนามสกุลใช่ไหมออกมาจากบ้านมาโรงเรียนเจอกฎอะไร
บ้าน
กฎ
กฎ
โรงเรียน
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 กฎจราจร ยังไม่ถึงโรงเรียนลูกกฎจราจรใช่ไหมพอโรงเรียนก็จะมีกฎกฎโรงเรียนพอหนูไปซื้อของพักเที่ยงก็จะมีกฎเกี่ยวกับการค้าขายที่ต้องจ่ายเงินถูกไหมครับมีกฎเยอะมากในชีวิตเราถูกไหมเออ
กฎโรงเรียน ยูบีสเตตัสอีบีจุดครับ
สุดท้ายมีคนมีกฎต้องมีวิธีคุมคนให้ทำตามกฎ เก็ตเช่น
บทลงโทษ
นักเรียนกฎโรงเรียน
ฝ่ายปกครองคุมนักเรียน
ฝ่ายปกครอง ที่หนูต้องวิ่งหนีเขาบอกใช่ไหมเป็นต้นครบเลย
เราเราไม่เคยวิ่งครับ
นี่เอาไม่วิ่งเป็นเด็กดีไหม
เหาะหนีเลยครับ
อ่ะมีคนมีกฎไม่มีวิธีบังคับแล้วก็แหกกฎถูกไหมเอาใหม่มีคนมีวิธีบังคับแต่ไม่มีกฎ
มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะ
เขาก็
ก็
มีคนบังคับครับ
ถูกมีกฎมีวิธีบังคับไม่มีคนผีหลอกนะครับ อันบอกว่ามันต้องมีครบใช่ไหมนิดนึงคนหลายๆคนในสังคมที่มีความสัมพันธ์กันเรียกว่ากลุ่ม
สังคม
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 คนที่มันรวมกันเฉยๆแล้วแยกย้ายกลับบ้านเป็นกลุ่มสังคมไหม
เป็น
ไม่
เป็น
ไม่นะต้องมีความ
สัมพันธ์
สัมพันธ์ขึ้นรถเมล์คนทั้งรถเมล์ทั้งหมดทั้งเซ็ตเรียกเป็นกลุ่มสังคมไหม
พันกัน
ไม่
ไม่
โอ๊ยแต่ผมมากับเพื่อนนะแต่ถ้ามากับเพื่อนอะใช่
เป็น
คือโจทย์ถามว่าทั้งหมดไงไปดูคอนเสิร์ตเนี้ยทั้งหมดคนในคอนเสิร์ตเป็นไหม
แต่ถ้ามาคนเดียว เป็น
ไม่เป็นเพราะเราไม่ได้มีความสัมพันธ์กันทั้งหมดของคนในคอนเสิร์ตกฎหลายๆกฎเราจะเรียกว่าสถาบันทางสังคมครับ
อ๋อ
งั้นสถาบันในนี้มันไม่ได้แปลว่าตึกหรือบ้านมันหมายถึงกฎเช่นพูดถึงสถาบันครอบครัวหนูห้ามตอบบ้านห้ามตอบพ่อแม่ต้องตอบว่าการมั่น การสมรส วิธีนับญาติแบบนี้เรียกว่าปู่นะแบบนี้เรียกว่าน้านะหนูต้องตอบที่มันเป็นกฎเก็ตสุดท้ายคือวิธีคุมคนทำตามกฎใช่ไหมเราจะเรียกชื่อสวยๆว่าการจัดระเบียบทาง
อืม ตำรวจ
สัง
สังคมซึ่งเป็นคำที่น่ากลัวมากใช่ไหมเรามาดูทีละตัวนะว่าแต่ละตัวคืออะไรนะครับมาดูเลยดีกว่าแต่ละตัวคืออะไรเริ่มนะฮะชึ่งเริ่มแรกเลยกลุ่มสังคมคือกลุ่มคนที่มีความสัมพันธ์กันแบ่งเป็นสองอย่างคือกลุ่มปฐมกับกลุ่มทุติเดาอันไหนซี
สังคม ทุติย
อันไหนแบบซีมาก
ปฐม
ประถม
ปฐม
ภูมิ
อ่าก็คือความสัมพันธ์อ่าคือความสัมพันธ์นะครับไม่ได้เรียนเลขนะความสัมพันธ์ทุก
ภูมิ
จำจริง
ด้านแล้วเราก็จะซีกันก็จะคุยแบบไม่เป็นทางการเวลาคุยกับเพื่อนคุณเพื่อนครับวันนี้เราไปรับประทานอาหาร ร้านไหนดีครับอันนี้ก็ดูแบบเป็นทางการไปใช่ไหมฮะ
ทางการไป
ส่วนกลุ่มทุติยภูมิคือไม่ไม่ซีคุยได้แค่บางเรื่องจะคุยแบบทางการบางทีเราคุยกันเพราะว่าเราต้องทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกันทำสัญญาใช่เรียกว่าต่างตอบแทนหรือพันธะสัญญาเช่นนายจ้างลูกจ้างคุยกันเพราะว่าคุณให้เงินฉันผมทำงานให้คุณคุยได้แค่นี้คุยได้เรื่องอื่น
ทำสัญญาต่างตอบแทน สัญญา ผู้พิพากษากับทนาย
ได้ยาก อ่านั่นถูกต้องอันนี้ดูต่อนะตึง ต่อมาครับว่าสถาบันทางสังคม แปลว่าชุดหรือกลุ่มของกฎที่สังคมสร้างขึ้นก็คือก็คือกฎนะฮะซึ่งกฎในโลกเราเนี่ยมีเจ็ดเวอร์ชันใช่ไหมตอบครูครับว่ากฎต่อไปนี้อยู่ในอะไร พิธีกรรม
พิธีกรรม
พิธีกรรมศาสนา
ศาสนาวิธีการระบบการสอบแอดมิชชั่น
การ
การ
การศึกษา
ศึกษา
ศึกษา
วิธีการนับญาติการมั่นการสมรส
ครอบครัว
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 โอ้กลัวแย่งตอบแล้วคนกลัวกลัวเหลือเกินอ่ะกลไกราคาการพยุงราคา
<laughs> เศรษฐกิจ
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 เศรษฐกิจให้ให้พูดจบก่อนไหม มันน่ากลัวมากเลยนะอ่ะอะไรนะอ่ะก่อนขึ้นรายการต้องมีแบบชอชิงสิบแปดบวก
สื่อมวลชน
สื่อมวลชนนี่นี่หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มอ่า
ข่าว
อะไรนะอ่ากติกาการเล่นกีฬา
พัฒนาการ
นันทนาการ
นั่นไงตกรอบนะตกรอบนันทนาการเห็นว่าเป็นไงครับมันจะมีมีเยอะในชีวิตเราต่อไปเลยนะสุดท้ายของวันนี้นะฮะโหดมากเรื่องนี้ออกบ่อยมากออกหนึ่งข้อทุกปีการจัดระเบียบทางสังคมเวลาเราจัดระเบียบคนในสังคมมีทั้งหมดห้าวิธีในการจัดระเบียบ
ตกรอบ
ค่านิยมบรรทัดฐานสถานภาพบทบาทและการควบคุมทางสังคม เริ่มค่านิยมก่อนค่าแปลว่าดีนิยมแปลว่าชอบค่านิยมแปลว่า
สิ่งที่คนชอบ สิ่งดีๆที่คนคนชอบ
สิ่งที่สังคมมองว่าดีก็เลย
ชอบ
ชอบ
ชอบก็เลยเอามาปฏิบัติใช่ไหมแสดงว่าอ่ะคนในสังคมเนี่ยอาจจะมองบางอย่างเป็นสิ่งที่ดีซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่ผิดได้ไหม
ได้
ได้
ได้ครับแสดงว่าค่านิยมมีทั้งบวกและลบจดนะมีทั้งบวกและลบด้านลบก็ได้ด้านบวกก็ได้แต่ถ้าด้านบวกจะ work กว่าสังคมก็จะแบบโอเคดูดีอย่างเงี้ยเป็นต้น ต่อมา บรรทัดฐานครับบรรทัดฐานแปลว่ากฎเกณฑ์ซึ่งกฎเกณฑ์มีทั้งหมดสามชนิดนี่วิถีประชาจารีตแล้วก็กฎหมายใช่ไหมวิถีประชาจารีตแล้วก็กฎหมายไล่ทีละตัวนะวิถีประชาแปลว่าสิ่งที่ทำจนเคยชินสืบต่อกันมาครับทำเป็นกิจวัตรเลย
มันก็คือ
วิถีประชาเรียกชื่อว่าวิถีชาวบ้านเช่นอะไรบ้าง
ประเพณีปะ ประเพณี
อ่ะเช่นประเพณีถูกต้องมันเลยมีชื่อเรียกชื่อหนึ่งว่าธรรมเนียมประเพณีเช่นกินข้าวแล้วกี่มื้อ
สาม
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 ถึงห้า
สามมื้ออะไรนะกินอะไรเป็นอาหารหลัก
ข้าว
ข้าว
ข้าวอ่าอย่างเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมอ่าวันสงกรานต์เราจะทำอะไรกัน
รดน้ำ
นอน
รดนอนครับไม่ออกมากลัวเปียกน้ำรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ใช่ไหมอย่างเนี้ยนี่คือลักษณะของวิถีประชาเพราะว่ามันทำตามทำตามเคยทำกันมาเรื่อยๆถูกไหมถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราไม่ทำตามวิถีประชาเกิดอะไรขึ้นเช่นวันหนึ่งหนูไม่กินข้าวหนูไปโรง
ดำหัว
ก็
อาหารทุกคนกินข้าวหนูเป็นคนเดียวที่ถือมากระลองเซตน้ำชามาตั้งพร้อมผ้าโปโต้สีชมพูแล้วก็ขนมปังฝรั่งเศส
ก็ไม่เกิดอะไร
จริงเหรอไม่มีคนมองเห
ก็
คน
รอ
มีแค่คนมอง
ด่าคนไม่ชอบ
ก็มอง
คนจะมองแล้วหนูอายไหม
อาย
ไม่
<laughs> เอาเอาคนทั่วไปเขาจะอายป่ะเขาจะอายใช่ไหมนี่คือการลงโทษนะแต่เป็นการลงโทษแบบเบาๆ soft ๆถ้าคนแบบไม่ค่อยแคร์ใครก็ กินต่อไปไม่แคร์สื่ออย่างเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมอ่ะอันวิถีประชาบทลงโทษจะเบาๆต่อมาจารีตคือไม่ทำให้ดูเลวอะดูชั่วนะเช่นข่มขืนเลวไหม
มีชู้
เร็ว
เลว
เลว ปล่อยแม่ไปบ้านพักคนชรา ดูเลวใช่ไหมตบหน้าแม่อย่างเงี้ยเลวมากโอ้โหเลวมากนะเนี่ยมันจะดูเลวดูชั่วมากใช่ไหมมันเป็นเรื่องหลักศาสนาดังนั้นครับเขาจึงมีชื่อเรียกชื่อหนึ่งว่า
เร็ว
ศีลธรรม
ศีลธรรมจรรยาถ้าไม่ทำผิดจารีตจะเกิดอะไรขึ้นนึกภาพซิว่าแบบดูว่าแบบคนนี้แบบ
คนคนลม
คนจะลุมลุมอะไรครับ
ประชาทัณฑ์
ลุมประชาธรรมลุมประชาทัณฑ์หรือไม่หรือไม่ก็ไม่คุยใช่ไหมตัดตัดเพื่อนเขาเรียกว่าเนรเทศออกไปจากสังคมเก็ตเนาะต่อมากฎหมาย
กระทืบ
ฆ่าคนตายเร็วไหม
เลว
เลวแล้วก็ผิดกฎหมายผิด
ผิดกฎหมายได้ไหม
ผิด
ผิดนั่นแสดงว่ากฎหมายอาจจะมีที่มาจาก
จารีตประเพณี
จารีต
ใช่อีกตัวนี้อาจจะมาทำให้เกิดตัวนี้ก็ได้อย่างตัวประเทศประเทศมุสลิมอิสลามก็จะเอาหลักศาสนามาเป็นหลักกฎหมายเลยนะครับเฮ้ยกฎหมายเนี่ยจุดเด่นคือมันมีบันทึกโทษชัดเจนต่างจากตัวสองบนคือมีการบัญญัติไว้อย่างชัดเจนงั้นบทลงโทษคือตามที่บัญญัติโอเคไหมเตรียมตัวครับข้อสอบ
ศิแล้วก็ศีลธรรมอันดี กฎหมายศาสนา ชัดเจน
N ตื่นเต้นไหมหนึ่งไม่ต้องปลุกไม่ต้องตรวจ อ่ะนายกนก ข้องสอบช้าผิดอะไร
วิถี
วิถี
อะไรนะ
ประชา
ประชา
นายกนกข้องสอบช้า
วิถีประชา
ผิด
วิถีประชา
กฎ
ผิดกฎหมาย
หึ
อ่า
มันเป็นกฎ
อ่ากฎหมายนี้ไม่เป็นกฎหมายบ้าน
อ๋อ
อ๋อ
เมืองนะกฎอะไรก็ได้ที่มีการบัญญัติชัดเจนกฎการสอบมีไหม
อ๋อ
มี
มี
บทลงโทษที่เกิดขึ้นคืออะไรมันมีใช่ไหมกนกทุจริตการสอบก็ผิดอะไร
กฎหมาย
กฎหมาย
กฎหมายเก็ตอืมอย่างอาจารย์กนกสมมติว่ากนกเขียน เขียนคำตอบด้วยปากกาสีแดงนี่ผิดอะไร
วิถีประชา
วิถีประชา
โอ้ตอบถูกเลยนะอ่าผิดกฎหมายได้ไหมมัน
ไม่
ไม่ได้
ไม่มีการเขียนไว้ใช่ไหมครับดูเร็วไหม
ไม่
ไม่
ไม่ต้องถูกรุมประชาทัณฑ์ไหม
ไม่
ไม่
ไม่แต่ได้แค่ถูกเอ็ดใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้นก็จะกลายเป็นผิดวิถีประชาเนาะพอได้นะอ่ะยกตัวอย่างอื่นเช่น อ่าเช่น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  สมมติว่าคนไทยคนไทยจะทำบุญตักบาตรในวันเสาร์อาทิตย์นี่เป็นอะไร
วิถีประชา
วิถีประชากินข้าวเป็นอาหารหลัก
วิถีประชา
วิถี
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 ประชา
ประชาประเพณีบุญบั้งไฟ
ประชา จะ
จารีต
วิถีประชา
วิถีประชา
วิถีประชาแล้วกัน
ทำสืบทอดจนเคยชินถูกไหมครับอ่าพ่อแม่เลี้ยงเรามาเราต้องเลี้ยงท่านตอบ
จารีต
จารีต
พอเป็นเรื่องของศีลธรรมจรรยาไม่จอดรถในที่ห้ามจอด
กฎหมาย
กฎหมาย
กฎหมายเก็ตอ่ะต่อไป สถานภาพครับสถานภาพแปลว่า สิ่งที่กำหนดว่าเราเป็นใครใช่ไหมเราเป็นใครเป็นตัวบอกตำแหน่งเราใช่ไหมครับอ่ะตอนนี้เราเป็นใคร
นักเรียน
นักเรียนอยู่บ้านเป็นใครครับ
เป็นลูก
ลูก
ลูก
เป็นลูกยังไม่มีใครเป็นพ่อแม่นะอ่าหนูไปหนูไปหนูไปสถานีตำรวจหนูเป็นอะไร
เป็น คน
ก็เป็นคนแจ้ง
เป็นโจรไหม
ไม่ใช่
อ่าไปซื้อของเป็นอะไร
เป็นลูกค้า
ลูกค้า
ลูกค้าผู้บริโภคใช่ไหมไปโรงพยาบาลเป็นอะไร
เป็นคนไข้
อ่าไม่ใช่เป็นหมอเป็นมีใครเป็นศพไหมครับอ่าอย่างเงี้ยแล้วคนเราหนึ่งคนสามารถมีหลายสถานภาพได้ไหม
เป็นหมอ ได้
ได้ครับเรามีหลายสถานภาพได้ใช่ไหมสถานภาพมีสองแบบคือสถานภาพโดยกำเนิด กับโดยความสามารถแปลว่าอะไรอันไหนที่แบบว่าเกิดมาปุ๊บมีปั๊บตอบ
โดย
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 กำเนิด
กำเนิด
กำเนิดอันนี้ต้องทำมาสักพักหนึ่งจึงได้ขึ้นมาใช่ไหมมีชื่อเล่นว่าสถานภาพสัมฤทธิ์
อาชีพ
สำลิด
ไล่นะหนึ่งสองสามเพศ โดยอะไร
โดยกำเนิด
โดยกำเนิด
กำเนิด
การศึกษา
โดยความสามารถ
ความสามารถ
สามารถ
โดย
สัญชาติ
โดย
กำเนิด
โดย
กำเนิด
กำเนิด
กำเนิดข้าราชการ
ความ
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 สามารถ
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 ทำไมเก่งจังเลยตอบผิดบ้างก็ได้นะเชื้อชาติ
โดยกำเนิด
กำเนิด
กำเนิด
อันไหนเปลี่ยนได้
สัญชาติ
สัญชาติเปลี่ยนได้เชื้อชาติเปลี่ยนไม่ได้ติดมาเลยนะแม่
โดยความสามารถ
โดยกำเนิด
โดยความสามารถไม่กำเนิดดิเกิดมาเป็นแม่เหรอครับเกิดมาแล้วท้องมันต้องพ่อเลยไหมโดยความสามารถสามารถหา
เออ นั่นสิ นั่นสิ ลืม
สามีและมีลูกได้นะครับต่อมาลูกสะใภ้
โดยความสามารถ
ด้วยความสามารถ
ความสามารถที่ก็มีแฟนได้นะคนโดยสาร
เออ
ความสามารถ
โดยความสามารถ
ที่จะมีเงินจ่ายเงินไม่ได้ลูกชาย
โดยกำเนิด
โดยกำเนิดถ้าตอบด้วยความสามารถโอเคไหม
กำเนิด
อ่ะวันนะ
โดย
โดยกำเนิด
ติดมาเลยใช่ไหมคนกรุงเทพ
กำเนิด โดยกำเนิด
โดยกำเนิด
ก็เกิดที่กรุงเทพก็เรียกว่าคนกรุงเทพตามภูมิลำเนาถูกไหมครับคนแก่
โดยความ
ความสามารถ
ความสามารถนะครับที่มีอายุอยู่รอดได้ไม่เกิดมาปุ๊บแก่เลยอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะครับอ่ะต่อ
สามารถ อยู่จนแก่
ต่อมาอีกตัวคือบทบาทครับกลับมานี่บทบาทอะไรนะ อ่ะบทบาทบทบาทคืออะไรบทบาทคือเราต้องทำอะไร มันเป็นสิ่งที่สังคมคาดหวังให้เราทำสถานภาพคือเราเป็นใครอ่ะเดี๋ยวเขียนให้ ตึ๊บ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 สถานภาพคือเราเป็นใครเราเป็นใครใช่ไหมมันคือตำแหน่งเราส่วนบทบาทคือเราต้องทำอะไรมันเป็นสิ่งที่สังคม คาดหวังให้เราทำครับ เราต้องทำอะไรเช่นนักเรียนต้อง
เรียน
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 เรียนครูต้อง
สอน
สอนตำรวจต้อง
จับ
จับอะไร
จับ
จับโจร
จับโจร โจรต้อง
อ่า
หนี
ไม่ไม่ต้องไม่ตอบครับ
<laughs>
เพราะบทบาทคือสิ่งที่สังคมคาดหวังให้มีโจรไม่ได้บทบาทไม่ใช่สิ่งที่สังคมคาดหวังให้มีอันทุกคนต้องทำหน้าที่ตัวเองใช่ไหมทำบทบาทตัวเองบทบาทกับหน้าที่ไม่เหมือนกันนะบทบาทคือสิ่งสังคมคาดหวังให้เรา ทำส่วนหน้าที่คือสิ่งที่มันออกมาจากบทบาทมันเป็นแบบเหมือนกับเป็นภาคปฏิบัติอ่าเป็นสับเซตเช่นสมมติว่าครูต้องต้องสอนใช่ไหมอันหน้าที่ของครูมีอะไรบ้างเตรียมบทเรียน
สับเสร็จเล็ก
อ๋อ
เตรียมข้อสอบนึกออกไหมอ่าออกข้อสอบเตรียมสื่อการสอนนี่คือหน้าที่เข้าใจอย่างนี้เป็นต้นนะครับสุดท้ายแล้วของวันนี้นะก็คือการควบคุมทางสังคมออลืมนิดนึง บทบาทกับสถานภาพเนี่ยมันต้องไปด้วยกันเสมอนะหนูจะรู้บทบาทก็ต้องเมื่อหนูรู้อะไร
สถานภาพ
ถูก
สถานภาพ
สถานภาพ
ต้องบทบาทกับสถานภาพมันทะเลาะกันได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ได้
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 ได้เช่น
อ๋อพ่อกับลูก
พ่อเป็นตำรวจลูกเป็น
โจ
โจร
โจร พ่อต้องจับ
ลูก
หรือลูกลูกจับพ่อพ่อต้องจับลูกลูกอาจจะยิงพ่อก็ได้นะ
ลูก
เออ
ต้องสวนกลับไปจากการที่แบบว่าแบบต่อสู้เงี้ยใช่ไหมมันขัดแย้งก็ได้ใช่ไหมครับอืมอย่างนี้เป็นต้นคนเรามีหลายบทบาทได้ไหม
ได้
ได้
ในเมื่อเรามีหลายนี้ได้ก็ต้องมีหลายบทบาท
บทบาท
บทบาท
ได้เช่นกันสุดท้ายการควบคุมทางสังคมมันก็คือการทำให้คนอยู่ในกรอบซึ่งวิธีการควบคุมคนในสังคมเนี่ย
ได้
มันมี สองแบบ แบบแรกคือจูงใจ แบบที่สองคือลงโทษเอาจูงใจก่อนโรงเรียนเรามีการจูงใจให้ทำอะไรเป็นแบบอย่างบ้างเช่น
ลงโทษ
หน้าเสาธงมีแบบการมอบอะไรไหม
มอบรางวัล
อ่ามอบรางวัลมอบเกียรติบัตรให้เหรียญรางวัลเวลาหนูเห็นคนแบบมีติดป้ายประกาศเฉยๆแล้วมันจะติดติดป้ายประกาศใหญ่ๆเลยหน้าแบบใหญ่มากติดเหรียญนู่นนี่นั่นใช่ไหมเป็นติดมา
ติดหมอติดหมอ
เป็นเราเป็นเราเราอยากเราอยากเราอยากได้แบบนี้ไหม
ไม่อยาก
เราอาจจะอยากติดแต่เราอาจจะไม่อยากได้ป้ายหรือเปล่าใช่ไหมก็คือมันเป็นการจูงใจอ่ะให้เราแบบว่าอยากทำให้ได้ตามดังนั้นเวลาเขาเอาตัวอย่างหรือแบบอย่างเวลาครูแนะแนวเอารุ่นพี่ที่ติดแล้วอ่ะมาให้ดูมาคุยแบบนี้ไง โห อยากติดไหม
อยาก
อยาก
อืมอันนี้ไม่อยากได้เลยเงียบ <laughs> ใช่ไหมก็เป็นลักษณะของการจูงใจใช่ไหมส่วนลงโทษก็ได้นะแต่การลงโทษมีสองแบบ
จูงใจ
คือลงโทษที่เป็นทางการกับไม่เป็นไม่เป็นทางการที่เป็นทางการก็คือเช่นใช้อะไรเป็นทางการที่เรียนมา
ทางการ กฎหมาย
กฎหมายแต่ถ้าไม่เป็นทางการก็พวก
จารีต
จารีตแบบรุมประชาทัณฑ์ในประเทศหรือไม่ก็
วิถีประชา
ก็วิถีประชาแบบเยาะซุบซิบเยาะเย้ยนินทาอย่างนี้เป็นต้นนี่คือห้าวิธีในการจัดระเบียบสังคมแล้วก็ทำให้คนเนี่ยมีระเบียบวินัยและสังคมก็อยู่รอดปลอดภัยได้นะครับสำหรับวันนี้ในเรื่องของสังคมวิทยานะครับก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ
นักเรียนทำความเคารพ ขอบคุณคร
ครัับอืมมันเป็นแอบสแตรกมากเลยเรื่องนี้มันนามธรรมนามธรรมใช่ไหม
บ